ผมว่าน่าเก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ขุมก็โอ้ สวยยังกับเทียบเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ สวยๆแดงๆอย่างนี้นะครับ หาไม่ได้นะครับ ผมว่านะครับ ในราคาเกษตรกรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ศรีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีข่าวดีมาเสนอพี่น้องอีกแล้วนะครับ ก็คือวันนี้จะมาขายวัวนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นวัว ท้องนะครับวัวท้อง วัวท้องใกล้คลอดนะครับ ซึ่งท้องกับพ่อเลือดร้อยไว้นะครับ ตัวนี้ครับซึ่งท้องกับตัวนี้ไว้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ครับก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตา ชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ตามไปดู วัวที่เปิดแบ่งขายกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ครับ ตัวนี้นะครับที่วันนี้จะมาเปิดแบ่งให้พี่น้องชาววัวได้ชมกันนะครับ ซึ่งเป็นวัวท้องนะครับ ติดคนนะครับตัวนี้ มีใบครบนะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับ ถ้ามีท่านไหนสนใจนะครับ ผมทิ้ง เบอร์หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ ทางติดต่อไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ชื่นชอบก็มาคุยกันได้ครับ ซึ่งราคาเดี๋ยวผมจะบอกไว้ตอนช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดของวัวก่อนนะครับ ซึ่งเป็นวัว เอฟ หนึ่ง ครับ ตีเบอร์มีใบพร้อมนะครับ ท้องกับพ่อเลือดร้อยนะครับ สายวินเชสเตอร์นะครับ ซึ่งสายพ่อของเขาก็จะได้เห็นผลงานนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำไป นำพี่น้องไปดูผลงานของ อพ่อเลือดร้อยที่ท้องไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับเป็นผลงานของ พ่อที่ตัวเมื่อกี้นะครับ กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ ซึ่งเป็นสายวินเชสเตอร์นะครับ จะเห็นได้ชัดก็คือเด่นที่สีแล้วก็ลำตัวที่ยาวนะครับ ตอนนี้ที่คาท้องอยู่ก็จะเป็นสายเป็นพ่อตัวนี้ครับ พ่อของเขาจะตัวนู้นนะครับ ซึ่งเห็นผลงานแล้วนะครับ นี่นะครับ พ่อกับลูกครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันตัวที่อ่าขายนะครับ ก็คือว่าตัวนี้นะครับ ผม ก็จะมาบอกข่าวดีเลยนะครับ ว่าอ่าน่าเก็บนะครับ ตอนช่วงราคาลงนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาวัวก็ค่อนข้างที่จะอ่า drop ลงมาเยอะนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ มีแรงมีทุนทรัพย์นะครับ ว่าน่าซื้อเก็บนะครับ ผมคาดว่า น่าจะขึ้นในช่วงตอน เก็บเกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมว่าวัวน่าจะขึ้นนะครับ เพราะทุกปีจะเป็น ระบบแบบนี้ตลอดครับ ท่านไหนที่เกี่ยวข้าวแล้วก็จะซื้อวัวไปเลี้ยงนะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่าน่าเก็บนะครับ ดูนะครับเต้านมครับ นมเริ่มลงครับ เป็นท้องหนักนะครับ น้ำนมเริ่มลงแล้วเนาะนี่นะครับตรงขานะครับรับประกันขาไม่ถกไม่ถอนนะครับ นะครับแดงๆสวยๆนะครับ ผมว่าน่าเก็บนะครับตัวนี้นะครับ ใส่ขุมก็โอ้ สวยยังกับเทียบเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ สวยๆแดงๆอย่างนี้นะครับ หาไม่ได้นะครับผมว่านะครับในราคาเกษตรกรนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ รีบเลยนะครับรีบทักมาหรือว่ารีบโทรมาได้เลยนะครับ ของดีๆแบบนี้อาจจะมีไม่เยอะนะครับ ก็ผมจะบอกราคาเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าคะแนนหรือว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับตัวนี้นะครับ ผมจะบอกราคาตรงนี้ไว้นะครับ เพื่ออพี่น้องที่สนใจนะครับอาจจะชอบหรือว่าอาจจะมีเพื่อนที่หาอยู่ หาบ้านอะไรกำลังหานะครับ ก็ส่งไปให้ดูได้นะครับ นี่ครับผม ใจดีมาเปิดแบ่งนะครับตัวนี้นะครับ ใกล้คลอดนะครับดูช่วงท้ายนะครับ กว้างนะครับมันตัวดีนะครับ สวยๆครับ สวยจริงครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับอ่าดูช่วงท้ายครับ ช่วงหลังนะครับอ่า นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่า สวยไหมครับ <laughs> สวยนะครับตัวนี้นะครับแดงๆอย่างนี้นะครับ น่าเก็บนะครับน่าเก็บ ลูกใกล้คลอดแล้วด้วยนะครับ ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะมาคุยราคานะครับก็คือว่า ราคาตัวที่ผมบอกนะครับ มันเป็นราคาหน้าฟาร์มครับ มันเป็นราคาหน้าฟาร์มครับซึ่งผมจะไม่ได้รวมค่ารวมค่าส่งค่ารถอะไรนะครับ ผม ขายอยู่ที่หน้าฟาร์มครับถ้าอยากจะให้ผมส่งว่าผมก็ต้องจ้างรถอีกทีหนึ่งครับเพราะว่า ทางฟาร์มผมไม่ได้มีรถ ส่งพร้อมนะครับ ก็ต้อง ออกค่ารถหรือว่ามาเอาเองครับมันก็ช่วย ค่ารถลดค่าน้ำมันค่าจ้างไปได้นะครับ ซึ่งถ้ามาเอาเองผมก็อาอาจจะมีค่าน้ำใจอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องรายละเอียดนะครับ ก็ คุยไม่ไม่ยากครับผมคุยไม่ยากอยู่แล้วครับ ขอให้อ่าชื่นชอบชื่นชมของบวกผมก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยมาคุยรายละเอียดกันที่หลังครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้คลอดนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับ นี่ครับใกล้คลอดแล้วนะครับเป็นวัวโครงใหญ่นะครับ วัวโครงใหญ่นะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวกได้นะครับตรงช่วงท้ายนะครับ ใหญ่ครับใหญ่มากครับตัวนี้ครับ บางท่านที่เป็นสาย breeder ถ้าเห็นอย่างนี้ผมว่าน่าจะชอบนะครับเพราะว่า นำไป breed ของเป็นของตัวเองนะครับ แบบนี้มาโครงใหญ่เนื้อดีแล้วก็ สามารถที่จะสำเร็จได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ศูนย์สี่ นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ ดูหน้าตาไว้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ หรือว่าโทรมาทางเบอร์ หรือลิงก์คลิป ใต้คลิปนะครับ ทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ ลิงก์เพจได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมขอลาพี่น้องนะครับ ไปด้วย วัวท้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ